ร้อนๆ เรามารดน้ำผักกัน ร้อนๆแบบเนี้ยคือเราจะทิ้งสวนผักโดยไม่รดน้ำไม่ได้ เช้านี้ก็ต้องรดแต่มืดเลยประมาณ6โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะช่วงนั้นจะยังไม่ร้อน ระหว่างวันไม่ต้องรด คราวนี้ต้องมารด6โมงเย็น คือพระอาทิตย์จะตกดินอยู่แล้วเนี่ย ก็คือมารด แต่เวลารดเนี่ยคือมันดินแห้งแบบแห้งมากเลยนะ แบบคือเราจะตายผักก็จะตายเหมือนกัน เราก็ต้องรดวนไปอ่ะ1ครั้ง วนกลับมาอีก1ครั้ง อ้าว วนไปวนมา คือรดนิดๆ พอให้แบบดิน พอให้น้ำซึมลงใต้พื้นดินของเข่งที่เรา ของกระถางที่เรามีนะ แต่ว่าไม่ได้รดแบบจนน้ำไหลออกทิ้ง คือนั่นมันเปลืองโดยใช้เหตุ เราก็จะรดแบบให้มันซึมลงไป แล้วพอมันซึมลงไป เราก็จะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง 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 คือวนไปวนมาวนมาวนไปแบบ ให้ชุ่มฉ่ำ บางครั้งอ่ะ ทุกคนมองบอกว่าคนปลูกผัก ไร้สาระไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ย ผักของเราก็ไม่รอดนะ มันก็ตายหมดนะ ลองไปสังเกตว่าเวลาหน้าแล้งอ่ะ ตอนเนี้ยถ้าเกิดใครไปตาม หมู่บ้านต่างๆอะไรเงี้ย ไปสังเกตดู ส่วนมากเขาจะปล่อยให้ผักตายหมดนะ เรานี่คือ สม่ำเสมอในการรดน้ำทุกเช้าทุกเย็น ก็ต้องรดอย่างนี้ ยกเว้นวันที่ฝนตกเท่านั้น น้ำค้างก็ช่วยได้แค่บางส่วน แต่ว่า ต้องวันที่ฝนตกจริงๆ ถึงจะแบบไม่รดน่ะ จุดที่เราเห็นตรงเนี้ย โดยเฉพาะผักบุ้งนาเนี่ย อย่าดูถูกว่ามันเป็นผักบุ้งนาแล้วก็แบบว่าปลูกง่ายขึ้นเร็วอะไรเงี้ย โตเร็วอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยถ้าได้3ครั้งยิ่งดีใหญ่เลย เพราะว่า ผักบุ้งนาโดยธรรมชาติของเขาอ่ะ เขาอยู่ในน้ำนะ แล้วก็เขาก็เติบโตอยู่ในน้ำ ในแม่น้ำอะไรประมาณนั้นได้ ต้องรดบ่อยๆ เนี่ย แล้วเราก็จะวนกลับมาอีกอย่างที่เราบอกตอนต้นคลิปนะ วนกลับมา วนกลับมา รดแล้ว รดอีก วนไป วนมาอย่างนี้ ถ้ามองในอีกแง่มุม มุมที่ดีนะ เราก็จะบอกว่าการที่ปลูกผักเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่า 1 ได้กินผัก 2 ได้ออกกำลังกาย ถ้าเราไม่มีสวนผักนะ ร้อนขนาดเนี้ย เดือนเมษายน วันที่ 21 เมษายน 166 ร้อนมาก ร้อนมอด ร้อนไหม้ ร้อนได้ ร้อนดี ร้อนขนาดเนี้ยไม่มีใครเดินไปไหนมาไหนแน่ แต่ด้วยความที่เรามีสวนผัก มีแรงบันดาลใจ มีการที่ต้องดูแล เราก็ต้องออกมารดน้ำผัก ก็ถือว่าเราได้ออกกำลังกายแบบ 100% โดยที่ปฏิเสธการออกกำลังกายครั้งนี้ไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นผักของเธอจะตาย ก็ในที่สุดก็คือต้องทำแบบนี้ทุกวี่ทุกวัน แต่วันนี้คือที่มาบ่นพรรณนาพร่ำพรรณนาเนี่ยคือมันร้อนมากจริงเลยค่ะพี่น้องค่ะ ร้อนมาก เขาบอกว่าร้อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ในระหว่างวันขนาดคนที่รักกันรักกันไม่กล้าใกล้กันเลย เพราะว่ามันร้อนจริงๆหงุดหงิดจะทะเลาะกัน เราก็เลยอะทะเลาะกับสวนผักของเราดีกว่า คุยกับผักเรานี่แหละ คุยกับผักเราเนี่ย เล่นกับผักเราเนี่ย รดน้ำกับผักเรานี่แหละ โอเค แค่นี้เลย ไม่เครียดด้วยอยู่กับผัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่